โอเคครับก็ Welcome to Black Survival นะ วันนี้ก็จะมาแจก route ก็คือนี่ route ธรรมจักรนั่นแหละ route นี้นะ ส่วนหัวนี่ไม่เอา หัวนี่ก็ไปมาหัวม่วง แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนชอบบางที่อาจจะเป็นหัวทองอะไรก็ได้ เนาะ route นี่ก็จะเป็น route
素晴らしい選択です。ダーリン。
<coughs> ยังไงดี ถือว่าเป็น route basic แล้วกันเนาะคิดว่า <laughs> เป็น route ที่ผมเล่นบ่อยๆ นั่นแหละ อันนี้ก็จะมาจาก route ก็จะประมาณนี้นะ มี ทั้งแขนขาแต่ว่าหัวม่วงอะไรประมาณนี้
準備はできましたか？では、頑張って生き残っ てください。
เริ่ม first time ก็จะเป็นนี่ hotel แหละ
戻りましょう。
อ่าฮะ ก็มีแก้ว2หิน แก้ว2ก็อาวุธ1อาวุธก็มีคัตเตอร์ แล้วก็ใบมีดโกน ที่นี่มีอาหารนะฮะ สามารถคราฟอาหารได้ เพราะว่ามีกระเทียมอยู่ คุณก็คราฟได้เลย เป็นยาสำหรับที่เอาไว้เทรดได้ นั่นแหละเนาะ สำหรับผมนะ ถ้ามีอันนึงก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เอากระเทียมไปก็จบนั่นแหละ เหลืออะไรวะ เหลือใช้แก้วอันนึง ก็จะได้ฟูล แก้วที่นี่มี4นะฮะ อันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยรีบ ต้องรีบแหละ ตาที่แล้วไม่เจอนี่นะเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ timing ไวอยู่ ไม่เสียแรงเปล่า เสร็จแล้วก็นี่ นี่ฮะ แล้วก็ทิ้งไอ้45ออก ที่จริงเราต้องคราฟให้ครบเซตนะ เพราะเราจะได้มาเร็วมาก ถ้าเราปามาอีกก็นี่เลย ปามาคือคุณไม่ต้องเทกับใครไป คุณก็ได้มานี่แล้ว แนะนำว่าเอา3อันก็ดีเนาะ3อันกำลังดี โอเคครับ ได้ละ ที่จริงอันนี้ก็คือ3อันแหละ เสร็จแล้วก็ไปที่อันนี้ ทาวน์ฮอลล์ต่อสารกลางฮะ ที่จริงรู้ว่ามี2อย่างนะ ก็คือสามารถเล่นใบพัดได้ แล้วก็ นี่ก็หา hammer แล้วก็บูท แล้วก็ต่อไปก็จะไปที่โรงงานเนาะหานี่อะไรวะ โอเค หาบูทครับบูทอย่างเดียว ก็จะได้เลย โอ้ปิดหมดเลย
最初の禁止区域が設定されました。
เก มดูทุเรศใส่ผมมากเลย โอเคครับ แล้วก็ไปนี่ต่อ ไปเท จบ เหล็กต้องการ2กดผิดอีก what the fuck ของผมไหลเมื่อกี้นี่ โอเค แล้วก็ iron เนี่ยอันหนึ่ง โอเคครับแล้วก็นี่ตอนลงสครู หาแขนแล้วก็เสื้อ ที่จริงก็เล่นได้2ที่นะ มีอะไรวะโรงเรียนแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตัวเมืองไม่ให้เสียเวลา ที่จริงคุณจะ craft 3 stack ก็ได้นะไออาวุธอะถ้าคุณ craft ได้ก็จะได้มา ไม่น่าเกิน4ผมว่าไม่น่าเกิน4เนื้อเก็บอย่าง ผมก็หาเสื้อแหละ จังหวะนี้ โอเค เสร็จแล้วก็หากิ่งไม้ฮะกิ่งไม้ก็ไปเลยจบ หากิ่งไม้ก็ได้ต้องการกิ่งไม้2อันเลยนะแล้วก็แร่เหล็ก1อัน เห็นปะคือแบบอันนี้ละ การเล่นเกมนี้แนะนำว่าทำอันนี้ให้ full ก่อนนะ ก็คือทำชุดเกราะให้ full ก่อนแล้วค่อยไป trade ดีกว่า เพราะสุดท้ายเว้ยฝ่ายตรงข้ามมาฝ่ายตรงข้าม มีอาวุธ มานำอยู่ห่างกันแค่1มาแต่ตัวบางแม่งยังไงก็แตกอยู่ดี ฮัลโหลกิ่งไม้กิ่งไม้ไม่น่าหมดแล้วนะ กิ่งไม้เกมนี้มันหายไปไหน อีกที่หนึ่งก็นี่พอดีฮะ เสร็จแล้วฮะ นี่ root mindset นี่ mindset นี่เนาะที่จริงอันเนี้ยครับต่อได้ แต่ว่าก็ไปโบสถ์ ก็2 wave two wave เสร็จพอดี โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับของครับ